ช่วงเดือนมกราคมของทุกปีลมหนาวพัดเย็นสบาย ช่วงที่อากาศหนาวที่สุด ดอกนางพญาเสือโคร่งบานสะพรั่งไปในหลายพื้นที่ เช่นเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน น่าน และเลย ซึ่งแต่ละที่ก็จะบานในช่วงเวลาใกล้เคียงและไล่เลี่ยกัน ที่เชียงใหม่เนี่ยมีสถานที่เช็คอินถ่ายภาพดอกนางพญาเสือโคร่งอยู่ 7 แห่ง ก็คือที่อ่างขางอำเภอฝาง ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวาง ที่หมู่บ้านปากยอ แล้วก็หมู่บ้านม้งในตำบลแม่วินอำเภอแม่วาง ที่ศูนย์อนุรักษ์กล้วยไม้รองเท้านารี ดอยอินทนนท์ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทอง ที่สถานีวิจัยเกษตรที่สูงสันป่าเกี๊ยะในหน่วยจัดการต้นน้ำแม่ตะมาน ตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาว ที่หน่วยจัดการต้นน้ำขุนแม่ยะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลป่าแป๋อำเภอแม่แตง ดอยผ้าห่มปก พื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก ตั้งอยู่ในเขตอำเภอฝางอำเภอแม่อาย และอำเภอชัยปราการ และวันนี้ค่ะเราจะพาไปชมความงามของดอกนางพญาเสือโคร่งที่ใกล้เมืองที่สุด แต่เส้นทางแคบแล้วก็ลาดชัน แต่เมื่อไปถึงคุณก็จะหายเหนื่อยเลยทีเดียวค่ะ สถานีวิจัยและศูนย์ฝึกอบรมเกษตรที่สูงขุนช่างเคี่ยน ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านขุนช่างเคี่ยนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นสถานที่วิจัยกาแฟ และพืชพันธุ์เมืองหนาวหลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงต้นนางพญาเสือโคร่งนับ10ต้น ที่ปลูกเรียงรายตามแนวถนนและบริเวณเชิงเขา ใกล้กับอาคารภายในสถานีวิจัย ที่เมื่อฤดูหนาวมาเยือน ต้นนางพญาเสือโคร่งก็จะผลัดใบและออกดอกสีชมพูสะพรั่งไปทั่วทั้งหุบเขาค่ะ เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งหลายเดินทางมาเยี่ยมชมความงามและความประทับใจ คุณจะประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และตอนนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งบานได้เกือบ 100% แล้ว ใครที่สนใจสอบถามได้ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมที่สูง คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย